แล้วก็ตามมาติดๆนะครับด้วยขบวนธงนะครับของแต่ละสถาบันนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนธงของเราด้วยค่ะ
เดินเร็วมาก เออถ่ายรูปถ่ายไม่ทัน <laughs> เดินเร็ว
ค่ะสำหรับในส่วนของพิธีเปิดของเรานะคะในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์อาจารย์รัชตะเชื้อวิโรจน์นะคะท่านรองอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดของเรานะคะ
ครับซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นะครับของ สถาบันนะครับทั้งสิบสถาบันนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่บอกกันไปนะครับเรียนไปแล้วว่าในทุกๆเดือนนะครับก็จะมีการประชุมนะครับของแต่ละสถาบันสัปดาห์ละไม่ใช่เดือนละหนึ่งครั้งนะครับหมุนสับเปลี่ยนกันไป
ค่ะ
นั่นเองนะครับซึ่งในปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับในการจัดแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์นั่นเอง ครับผมโอกาสต่อไปนะครับโอกาสต่อไปนะครับจะขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดนะครับ ครับโอกาสนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสถิตวิมลนะครับรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นะครับได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับนะครับตัวแทน